คำเตือน คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับคนโลกสวย ไม่เหมาะกับเด็กที่ยังไม่เกิด สำหรับเด็กที่เกิดแล้วให้เรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผม Zero Man นะฮะก็ผมตอนนี้ก็มีเสื้อผ้าที่ผมออกแบบเองแล้วนะฮะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ ติดตามผมอยู่นะฮะก็อยากสนับสนุนผมนะฮะก็ ไปเลือกดูกันได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะทุกคลิปเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะออกแบบเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ผมก็เริ่มออกแบบเรื่อยๆนะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เจอผมอีกแล้วครับวันนี้Zero Man นะ <laughs> ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะเพื่อนๆเฮ้ยทำไมต้องทำเสียงหล่อ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะร้อนเย็นนะฮะก็ หลังจากที่ part ที่แล้วนะน้องผมได้ หน้ากากแมกมาไปแล้วนะหน้ากากอันเนี้ยที่ผมใส่อยู่เห็นปะ เพื่อจะเอาไปทำเอาเวกผลแมกมาตื่นนะฮะ ก็ ตอนนี้ผมก็มาหาหน้ากากน้ำแข็งนะฮะ ก็ถือว่ายากมากๆเลยกว่าจะได้นี่กูตีไม่รู้กี่รอบแล้วนะ เฮ้ยคือผมตีหลายรอบแล้วเสือกยังไม่ได้อ่ะ อ๋อ ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าการทำอเวกผลแมกมามันดีมากๆเลยนะเพื่อนๆคือผลแมกมาผมบอกตรงนะข้อหนึ่งเลยแรง ข้อสองเลยคือแบบมัน คือเรายืนเฉยๆอ่ะเราสามารถตีได้เลยอ่ะ แล้ว damage แบบ มันยังไงเหมือนพิษอ่ะมันเหมือนติดพิษอ่ะมันติด เขาเรียกอะไรติด cri ไหม <laughs> โจมตีแล้วมันมีแบบพลังแบบโจมตีต่อเนื่องนะฮะไม่ได้ว่าโจมตีทีเดียวปุ๊บ damage 3,000 อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะ 3,000 เฉยๆนะมันมี damage ต่อเนื่องไปอีกนะ ก็มันดีตรงนี้นั่นเองนะผมชอบผลนี้มากเลยถ้าเล่นใน map King Peach เนี่ยนะ แต่ถ้าเหมือน เล่นใน map Blox Fruits อะไรเงี้ย ผมว่าใน Blox Fruits นี้ผมชอบที่สุด น่าจะเป็นผลพระนะ เพราะผมไม่ได้สาย PVP นะผมสายฟาร์ม คือผมว่าผม <coughs> อ้าวเฮ้ย ได้มาจากไหนเนี่ย เห็นมาเมื่อกี้เหรอ เฮ้ย น้องผมได้ดาบอันนี้มานะดาบอันนี้ก็จะเอาจากบอสที่อยู่เกาะทะเลทรายนะเพื่อนๆก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำยังไงมันถึงจะ drop นะสงสัยต้องตีบอสไปเรื่อยๆผมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว ว่างๆนะเดี๋ยวผมจะลองไปตีบอสดูนะผมจะทำ เขาเรียกอะไรวะคอนเทนต์นะตีบอส50ตัวอะไรเงี้ย ตีบอส50ครั้งนะไม่รู้จะได้ไหม <laughs> โอเคตอนนี้ พูดมาโคตรยาวเลยว่ะ ตอนนี้ผมว่าผมให้น้องมาช่วยตีไอ้นี้ก่อนดีกว่านะน้องผมก็จะได้ฟาร์มด้วยนะ จัดไปได้น้อง มาดี ตอนนี้ผมอยากได้หน้ากากไอ้นี้มากเลยโอ้โหแรงนะเนี่ย ผมอยากได้หน้ากากไอ้ เทนงูไหมที่ว่ามันเป็นสีไอ้นั่นอะ อะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ยผมอยากได้หน้ากากเทนงูมากเลยหน้ากากเทนงูน้ำแข็งอะ ผมว่า ผมจะ เอาผล ไม่ไอผลไอ้น้ำแข็งไม่กูสลับไปแล้วกู ผมจะเอาผลน้ำแข็งไปทำ awake ด้วยนะ คือไม่ใช่ว่า awake แบบทุก skill อะไรเงี้ยคือไปทำ awake รอไว้ก่อนนะเผื่อ อนาคตผม เก็บเพชรได้อะไรเงี้ยผมจะได้ทำนะ อ้อ แล้ว part ที่แล้วนะผมลืมบอกไปเลยนะ นี่อันนี้เขาขอเพื่อนปะ โอเคของเพื่อนละ เหมือนเขาว่าจะมาช่วยตีด้วยนะ เมื่อกี้กูพูดถึงไหนแล้ววะ อ๋อ ใช่ก็ part ที่แล้วนะผมลืมบอกไปนะการทำ awake ดาบ skill เลขนะเพื่อนๆต้องใช้1ไม่ใช่100ดิ50มณีนะ เยอะไหม <laughs> กูลงดันครั้งหนึ่งกูได้เพชร2เพชร ทำ awake เอ้า เห็นไหมเพื่อนๆโอ้โหผมมัวแต่พูดอ่ะโอ้กูมัวแต่พูดกูตายเลย ลงดันครั้งหนึ่งได้เพชร2เพชรนะฮะไม่งเอาเวกที50มึงปล้นกูชัดๆที่บ้า ไม่งโคตรเยอะเลย คือปล้นชัดๆอ่ะเพื่อนๆ เอาละ เหมือนน้องผมจะเลขดาบ3ดาบโซโลฟอร์มไป เฮ้ยได้ที่สี่บอสเฮียเฮียเฮ้ยเราได้แล้วเพื่อนเราได้แล้วเราได้แล้วไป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  ไปเร็วเฮ้ยเพื่อนมานี่ก่อน เฮ้ยผมได้ที่เสกบอสแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองไปตีบอสดูนะไม่รู้จะได้ไอ้นั้นหรือเปล่านะ มาเร็วเพื่อนเฮ้ยไม่มาเหรอ เพื่อน มาเร็ว เฮ้ยเขาไม่มาเขารู้ป่ะ เขารู้ป่ะวะ โอเครู้ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวผมมาตีก่อนนะ นี่นะเราได้ ผลึกน้ำแข็งมา เห็นไหมได้ผลึกน้ำแข็งมาเราก็จะตีบอสเลยนะนี่เป็นไง ไป ไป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 เอ้ย ยังเอาว่ะ แล้วห้ามตายด้วยนะ <laughs> ถ้าตายนี่คือไม่ได้เลยนะ ถ้าตายนี่คือมันจะหายไปเลยนะ เฮ้ยเพื่อนใจเย็น เอ้ยแรงแรงอยู่ ฟับ อะไรเนี่ยใครมาจากไหนมันจะเต็มไปหมดเลย เฮ้ยมาจากไหนกัน โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตัวเดียวได้เลย ใช่ไหม กระเป๋าเครื่องประดับ วอเอวอเอโอ้ไอ้เหี้ยทีเดียวได้ เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ย ทีเดียวได้เหรอเพื่อนเฮ้ยดูดิเฮ้ย เฮ้ยผมบอกตรงนะผมนึกว่าคลิปนี้แบบจะนานแล้วนะเพื่อนเราทีเดียวได้เลยอ่ะเฮ้ย โอ้โห ไม่คือผมบอกตรงนะผมคิดว่ามันน่าจะนานแน่ๆนะคลิปนี้ เกิดมา 5-6 นาที เปิดคลิปมา 5-6 นาทีได้เลยนะ ตีตัวเลขได้เลย มันก็ได้ไม่ยากนะเพื่อนๆเฮ้ยดีว่ะเฮ้ย เอาดิอุ้ย โอเคนะเดี๋ยวโอ้ใจเย็นน้องอุ้ย เฮ้ยมันโหดจังวะเฮ้ย ให้กูตั้งตัวก่อนดิเฮ้ยโอ้โห กูแตก เหี้ย คือแบบโหดมากนะบอท มอนแบบเนี่ยมอนไอ้นี่น่าจะเกาะสุดท้ายแล้วผมว่า คือโคตรโหดเลยว่ะเฮ้ย อีผมแบบ เฮ้ยน้องผมได้ที่สี่บอสทีนี้ เฮ้ยไปเพื่อนไปตีบอสไปตีบอสไปเร็ว ไปนะ <laughs> นะไม่ไปเราไปก่อนนะเพื่อน เฮ้ยมาเร็วเพื่อน เฮ้ยมาเร็วโอ้โหเฮ้ยมันขึ้นมาได้ไงวะ โอ้โหวอเอะเลยนะเพื่อนๆโอ้โหทีเดียวติดขี้เลย บอสมาอีกตัวนึงแล้วนะ 3,350 อ่ะโอ้โหแม่งเกือบตันแล้วนะบอส เอาเลย จับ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 อ้าว อ้าว น้องผมมาบังนี่เอง ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิครับ ผมชอบมากเลยนะ ดาบนี้รู้สึกว่ามันแรงมากเลยนะ PPD สุดๆเห็นไหมมัน ชาร์จเร็วอ่ะ เป็นไง ผมว่ามันชาร์จเร็วนะ ปั๊บ ได้ไหม น้องผมไม่ได้นะ ใช่ ต้องตีไปเรื่อยๆนะตอนนี้ผมรอเจ้าทะเลเกิดอยู่นะ มันยังไม่เกิดเลยอะเจ้าทะเลอะ จากคลิปที่แล้วเพื่อนๆก็น่าจะ รู้แล้วนะว่า เปลี่ยนสีฮาคิตรงไหนนะ ซึ่ง part นี้นะผมเข้ามาก็ยังไม่เปิดเหมือนเดิมนะ ต้องตีเจ้าทะเลก่อนนะเพื่อนๆดูดิ โอ้โห คือมันไม่ได้ง่ายเลยนะเปลี่ยนสีฮาคิผมบอกตรง คือเราลงทุนซื้อไป ด้วย ยอดเงินมหาศาลแล้ว <laughs> ตอนนั้น มันต้องลุ้นว่าเปลี่ยนสีอะไรอีกโอ้โหไม่แฟร์เลยนะผมบอกตรง <laughs> มีแบบซื้อไหมมีแบบซื้อไหม เออผมพร้อมจะกินมาม่ารอแล้ว โอ้โห เฮ้ยไอ้ที่เสกบอสอีกแล้วอ่ะที่มันได้ง่ายนะเพื่อนเฮ้ยเราได้แล้วเพื่อน เพื่อนเราได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเราได้ เพื่อน โอเคนะไม่มีใครสนใจกูเลยไปก่อนละ ไม่รู้น้องผมจะได้ไหมนะเดี๋ยว เพื่อนมาเร็ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าให้โดนฆ่าอย่าให้โดนฆ่า ถ้าโดนฆ่านี่คือหายเลยนะเสียดายนะ มันไม่เหมือนกับของลาวานะของลาวาผมว่ามันออกง่ายกว่าเยอะเลย เฮ้ย เล็งเป้า โอ๊ย แรงแรง ไม่เท่าไร ก็มาดิครับ พื้นลาวา มันลาวา หมัดหมา <laughs> ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวผมให้น้องตีดีกว่านะผมไม่อยากตีเหมือนแย่งอีก ถ้าไปใช้ดาบเชงคูตะเบื้อ ได้ไหมอ๋อ น้องผมตายเฉยเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวผมให้น้องมาตีดีกว่านะผมไม่อยากตีนะเดี๋ยวแย่ง เร็วเร็วน้องรีบมาเลย คือผมได้แล้วนะผมไม่อยากตีแบบ นั้นนะเดี๋ยวจะได้ คือมันได้อีกมันก็ไม่มีผลแล้วนะ อ้าย ไม่ได้เหรอ โอ้ต้องตีต่อไปนะ สู้ต่อไปอย่าได้ถอย อ้าวได้ที่เสกบอสเนี่ย ไปต่อ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ผมไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลยเพื่อนๆ เอ้าน้องผมก็ได้อีก อ๋อให้น้องผมเสกก่อนเลย จะได้แบบไม่นั่นกันนะไม่แย่งกันนะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยได้บ่อยเกินไปป่ะ <laughs> ผมว่ามันต้องได้แล้วงานนี้อู้ คือตอนนี้ผมห้ามตายเลยนะคือถ้าผมตายนี่คือที่เสกบอสหายจะได้นะ ถึงมันจะได้ง่ายก็เถอะ พื้นลาวาโอ้ยโอ้ยผมไปก่อนนะถอยก่อนนะ ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องผมกับ เพื่อนเขานั้นกันนะ เฮ้ยไม่ได้มา เดี๋ยวผมเสกต่อเลย <laughs> ตีบอสรัวๆไง โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห นวลเนียนวลเนียโอ้โห ชุบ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  เอ้าไม่ได้อีกแล้วนะ โอเคไปตีข้างล่างต่อนะ คือที่เสกบอสมันไม่ได้ว่าได้ยากนะมันก็ได้ง่ายอยู่นะ ผม วงเล็บให้แล้วกันนะว่าเฉพาะครั้งนะ บางทีมันก็ไม่ drop เลยนะ ผมตีแบบเป็น10รอบอย่างเงี้ยบางทีไม่ drop เลยนะ มันสุ่มได้อะ ตัวนี้เห็นไหมไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะ เอาน้องผมได้อีกแล้วเหรอ โอเคกูเปลี่ยนใจก็ได้ว่ามันได้ง่ายนะเพื่อนๆไม่ผมล้อเล่นผมล้อเล่นมันไม่ได้ง่ายๆนะ อุ้ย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 ใจกูตายใจกูตายโอ้โอ้ช่วยด้วย เฮ้ยเพื่อนก็ได้ที่เสกบอกนะเพื่อนๆโอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ตายยัง บอสตายยัง เอ้ายังไม่ตายนี่หว่าเฮ้ยไม่เห็นได้ไงผมนึกว่าเพื่อนนะตัวนั้น <laughs> โอ้โหเฮ้ยโอ้โห แรงยังเว้ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกูตาย บอสโหดเกิน ไม่เป็นไรนะเราตั้งจุดเกิดไว้ที่นี่แหละเป็นไง ได้ค่าประสบการณ์นะ ได้ไหมน้อง น้องผมยังไม่ได้เลยนะ มันก็ไม่ได้ว่าจะได้ง่ายๆนะ เอายังอีกตัว อ๋อเพื่อนไอ้เนี่ยเพื่อนที่ว่ามาเล่นด้วยกันเนี่ย เขาได้ไปอันแรกใช่ไหมอันต่อไปก็น้องผมเฮ้ยตีรัวๆว่ะเฮ้ย เอาว่ะผมร่วมด้วยดีกว่า เอาค่าประสบการณ์เฉยๆนะตอนนี้ผมตีก็ไม่ได้อะไรนะ ช่วยตี ว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ ฟันระยะไกล ไม่ได้เหรอ โอเคนะ <laughs> เอ้ย ผมเปลี่ยนใจแล้วมันได้ยากนะเพื่อนๆเอาจริงได้ยากอยู่นะ มีแต่ quest เฮ้ยแต่ว่าผมงงนะว่าทำไม quest มันชี้ไปทางนั้นนะก็ในเมื่อผมได้ของแล้วอ่ะ ผมได้หน้ากากลาวาแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่า quest มันยังชี้ไปให้ผมทำหน้ากากลาวาหรือว่า มันมีอะไร drop จากบอสอีกตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิ มันมีบางอย่าง drop จากบอสอีกไอ้นั่นอ่ะ อีก อย่างอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ หรือเปล่าวะ นี่ผมแค่สงสัยนะ ผมก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไรนะเพื่อนๆ ผมก็ผู้เล่นใหม่เหมือนกัน หรือว่ามันได้วะเฮ้ย ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย ตึบตับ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  แรงนะแรง แต่ไม่แรงเท่าลาวานะ เท่าผลแมกมานี่แรงมาก น้องผมได้อีกแล้วนะโอ้โหได้กันเป็นว่าเล่นเลยนะผมว่ามันไม่ใช่ที่เสกบอสเลยน้ำแข็งใสหรือเปล่า ทำไมได้ง่ายจัง <laughs> ผมว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงด้วยนะตอนนี้ผมเล่นประมาณ เกือบเที่ยงนะ เพื่อนๆท่านไหนที่ว่า เล่นแล้วมันไม่ออกสักทีนะที่เสกบอสไม่เกิดสักทีก็ลองมาเล่นช่วงเวลาเดียวที่ผมเล่นอยู่นะผมว่ามันน่าจะได้ง่ายกว่า หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนี้อาจจะคิดไปเองนะ แต่ว่ามันได้ง่ายจริงนะก็เท่าที่ผมเปิดคลิปมาก็ตีบอสไป หลายตัวแล้วนะ ผมก็ลืมนับเหมือนกันนะไม่รู้กี่ตัวละ ดาบไป ดูดิ damage อย่างแรงอ่ะผมชอบมากเลยดาบนี้ หมัดแมกมา หมัดหมาป่า <laughs> เอ้ย เอาดิเอาดิ ให้ตายให้ตาย ไม่ได้อีกแล้วนะ มันไม่ใช่ได้ง่ายๆเลยนะ คือ ที่ทำให้บอสเกิดอะมันได้ง่ายนะเพื่อนๆแต่ว่าที่ drop จากบอสอะมันยาก ยากกับเรื่องนะ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วฮะโคตรร้อน ใครรู้อะไรมั่งครับเพื่อนไอที่ SK นี่คืออะไร <laughs> ช่วยบอกผมหน่อย มาดิครับ ที่ drop ของจากบอสเอามาเอาหน้ากากไหมน้องผมเดี๋ยวนี้ เอามาดิ โอ๊ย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  โอ๊ยอ้าวนี่ที่สิกบอสโอเคมันได้ง่ายนะ <laughs> เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะได้หรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนก็ได้ เฮ้ยผมว่าเวลาเนี้ยมันได้ดีจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้พูด เวอร์นะอันนี้ผมว่าได้ดีจริงเวลานี้จริงๆก่อนเที่ยงนะประมาณ 11 โมงเนี่ยเฮ้ยผม ไม่เข้าร่วมดีกว่าป่ะผมตีห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า ผมกลัวที่สิกบอสที่ผมเพิ่งได้มาหายนะผมขี้เกียจตีใหม่ไม่ใช่อะไรโอเคได้ค่าประสบการณ์ ได้ค่าประสบการณ์ก็พอแล้วนะเพื่อนๆ โอเคนะบอสมาอีกรอบเพื่อนคงแบบคิดว่าเอ้า บอสเพิ่งตีตายไปไม่ใช่ <laughs> เกิดอีกแล้วเหรอ มาดิ ชุบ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  อย่างแรง โอ้ย อย่างแรงอ่ะคือบอสนะบอสอย่างแรง อย่างแรงนะเพื่อนๆโอ้โห โอ๊ยโอ๊ยใจเย็นน้องใจเย็น โอ้ยใจเย็น ได้ไหมเนาะ ไม่ได้อีกแล้วนะโอ้ นี่มันยากนะเฮ้ย มันยากว่ะ29 นาทีแล้วนะยังไม่ได้เลยนะ ผมว่านานกว่านี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะโอ้โหใจเย็นน้องอ้าว โอ้โหแม่งอย่างแรง แม่งอย่างแรงบอกตรงแรงมาก ก็สรุปไม่ได้นะ คือน้องผมมาไม่ได้แต่ผมมาได้ คือมันแล้วแต่ช่วงนะเดี๋ยว ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะเพราะนี่มันหลายนาทีแล้วผมกลัวเพื่อนๆจะ เบื่อซะก่อนนะ
เปล่าหรอกจริงๆกูขี้เกียจตัดยาวกว่านี้นะฮะ
โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมมากๆเลยนะ นี่ผมใส่หน้ากากทำไมผมไม่ใส่ตั้งแต่แรก <laughs> ก็หน้ากากก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นไง ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมด้วยนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ